สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็มา วิเคราะห์เหรียญ IOST นะครับ เป็นราคาไทยนะครับ ก็ผมใช้ โทรศัพท์นะครับในการบันทึกนะครับ ในการบันทึก มาวิเคราะห์นะครับ ก็ มาดู Time Frame Day นะครับ Time Frame Day ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ Time Frame Day นะครับ ตอนนี้ราคาเหรียญก็อยู่ราคา 1.8 บาทนะครับ 1.8 บาท ก็ แนวรับสำคัญอยู่ที่เส้นสีแดงนี่นะครับ เส้นสีชมพูนะครับ 1.8 1.79 ประมาณนี้ครับ หรือว่า 1 จุดต่ำมากว่ามานี้นิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ เส้น trend line เส้นสีแดงนะฮะ ก็ มันก็ได้กดลงมากดลงมานะครับ มาถึงมุมนะครับ ถ้าสมมติว่ามัน break out เส้น trend line นี้ได้นะครับ มันก็จะน่าจะขึ้นไปได้สวยนะครับ break out เส้นสีแดงนะครับ เส้น trend line นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามัน หลุด แนวรับที่ 1.79 นะครับ ก็แนวรับอันที่มาก็จะเป็นเส้นสี ส้มนะครับ ประมาณ 1.55 ประมาณนี้ครับ หรือว่า ใกล้ๆเคียงนะครับ แต่ถ้ามันหลุดอีกก็ เส้นสีเขียวนะครับ เส้นสีเขียวนี่ก็ประมาณ 1.3 นะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันเบรก เส้น trend line เส้นสีแดงนะครับขึ้นไปนะครับ มันก็จะ แนวต้านอีกทีก็จะเป็นอยู่ที่ ตัวนี้ครับ 1. ประมาณ 1.95 นะครับ แนวต้านนะครับ ก็อันนี้เป็น time frame day นะครับ โอเค มาดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ โอเค เห็นนะครับ แนวต้านก็จะอยู่ประมาณ 1.94 นะครับ ถ้ามันขึ้นไป นะครับ ก็ ใครจะเข้าก็แบ่งไม้นะครับ แล้วแต่นะครับควรพิจารณานะครับควรศึกษานะครับ ก็เราก็มาดู ไอ้ time frame day ก่อนแล้วกันนะครับ ผมลืมไปดู indicator ตัวที่ เอา indicator MACD นะครับ ดูนะครับว่า time frame day มันก็เริ่มกลายเป็นสีชมพูขึ้นแล้วนะครับ แต่เส้นยังไม่ตัดขึ้นนะครับ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นนะครับ จาก indicator นะครับ แล้วก็มาดู indicator ตัว CDC Action Zone นะครับ CDC Action Zone ก็ ยังเป็นจุดสีแดงนะครับ ยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ ก็ยังไม่ให้เตรียมเข้านะครับ แต่ถ้าใครอยากเข้าก็แบ่งไม้นะครับมาดู time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ time frame ที่ 4 ชั่วโมง ก็ โอเค MACD ก็ มีแนวโน้มที่จะ ใกล้จะขึ้นนะครับ จากแดงๆก็เป็นสีชมพูขึ้นนะครับ แล้วก็ จาก Indicator CDC X สั้น CDC นะครับ ก็ ยังเป็นแดงอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณ เป็นสีฟ้านะครับ ถ้าสัญญาณสีฟ้านี่เตรียมเข้านะครับ แต่ก็ถ้าใครจะเข้าก็แบ่งไม้เข้านะครับ อย่างที่ผมว่าครับ ตามแนวรับแนวต้านนะครับ ก็มาดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมง time frame 1 ชั่วโมงก็ อันนี้สำหรับคนที่เล่นสั้นนะครับผม ก็เหมือนจะยัง sideway อยู่นะครับ ยัง sideway อยู่ ก็จาก ถ้าความแม่นยำก็ time frame day time frame 4 ชั่วโมงนะครับ มันจะ แม่นยำกว่านะครับ ดูนะครับถ้ามันเบรกเส้นแดงขึ้นไปนะครับก็ เบรกได้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้น ไปมันก็อาจจะไป แนวต้านที่ 1.94 ตัวนี้ครับ ถ้ามันทะลุตัวนี้ได้ก็ มันก็จะมีสิทธิ์ขึ้นไปอีกนะครับ โอเคครับดูจากหน้ากราฟแล้วก็ดูจาก indicator นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม indicator ก็ ครับ อยู่ที่ ถ้าเชื่อ indicator นะครับก็ ต้องเชื่อให้มันแบบ ต้องเชื่อต้องทำตามมันเลยครับ มันจะโอเคนะครับมันบอกให้ขายเราก็ต้อง ทำตามมันส่วนตัวผมนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสำหรับ การวิเคราะห์นะครับตาม indicator นะครับ แล้วก็ตามแนว ต้านแนวรับที่ผม ได้ตีขึ้นมานะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ